สวัสดีครับพบผมเจเจนะครับผมในช่วง Easy and Tasty อร่อยง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับผมวันนี้เราจะทำเมนูเป็นเมนู toast นะครับแต่ว่าเราจะใช้มันฝรั่งนะครับหรือว่าเรียกว่า Potato Avocado Toast นั่นเองนะครับผมโดยใช้มายองเนสสูตรญี่ปุ่น Kewpie นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะขูดมันฝรั่งให้เป็นเส้นกันก่อนเลยนะครับมันลูกนี้อยู่ที่ปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม พอเราขูดมันเสร็จเรียบร้อยนะครับจะใส่ตัวแป้งอเนกประสงค์ลงไปนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วใส่พริกไทยประมาณสองหยิบมือนะครับเกลือหนึ่งหยิบมือครับผมและที่ขาดไม่ได้เลยครับเป็นมายองเนสสูตรญี่ปุ่น Kewpie นั่นเองนะครับ พอเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับเราก็จะคลุกเคล้าหรือผสมให้เข้ากันนะครับ ผมก็จะเพิ่มมายองเนสลงไปนิดนึงประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพื่อเพิ่มความจุยซี่ให้กับมันฝรั่งของเรานะครับเดี๋ยวเรานำไปพักไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะมาทำ mash อะโวคาโดกันนะครับโดยเราใช้อะโวคาโดนะครับประมาณครึ่งลูกนะครับ จะใช้ส้อมนะครับบี้อะโวคาโดนะครับ แล้วจะใส่พริกไทยป่นลงไปนิดนึงนะครับเล็กน้อยนะครับและเกลือ แล้วคนให้เข้ากันนะครับ ตอนนี้เราตั้งกระทะให้พอร้อนนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเราก็จะตักมันฝรั่งลงไปในกระทะแบบไม่ต้องหนามากนะครับมันที่จะสุกเนี่ยก็ดูใสขึ้นมานะครับเดี๋ยวตอนนี้ด้านหนึ่งสุกแล้วครับเราก็จะพลิกนะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนจานจานนะครับ นี่คือ smoked salmon นะครับที่เราจะ on top ลงไปบนอะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวเราจะบีบ top ด้วยตัวมายองเนสสูตรญี่ปุ่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู Potato Avocado Toast นะครับผมที่เราท็อปปิ้งโดยใช้มายองเนสสูตรญี่ปุ่น Kewpie นะครับผมก็ทำให้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ ไป สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับเมนูดีๆแบบนี้นะครับผมก็ขอฝาก YouTube ของเราด้วยนะครับผมเป็นช่องของ Kewpie Thailand นั่นเองนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ